เกมแล้วครับพี่น้อง ฝนตกครับโอ้โหดูเปียกหมดเลยอ่ะ สวัสดีครับ ไปหน้างานครับไปหน้างาน เรียบร้อย จานโอพาฝนมาทำไม เดี๋ยวเราเอากับข้าวเที่ยงไปให้ทีมงานครับนี่ครับมาดูว่ากับข้าวเราได้อะไรบ้าง แอนแน่นี่ครับ ไข่ไก่ครับไข่ไก่ ไข่ไก่ครับนี่จัดให้เลย จัดไปให้ทั้งอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
งาน
นี่อะไรนะ
แพงแพง
จัดไปทั้งแผงเลยไปข้าวว่าเอาไปทั้งแผงเลย <laughs> จัดให้ครับ อ่ะถึงหน้างานแล้ว โอ้รถดำพากันหยุดเอ้าเขากินข้าวแล้วพี่ โอ้ อะไรนี่ ทำไมพากันกินเร็วแท้ ไปพี่ถือนี่ไป ดับเครื่อง ถือนี่ไปเอากับข้าวมารีบกินแท้ เออ เอาไป
อ๋อแต่ผมจะเปิดประตูก่อน
โอ้รีบกินเถอะ อุตส่าห์ซื้อกับข้าวมาให้ไหม เนี่ย
แต่ก็ตกไม่หนักเท่าไหร่หรอกเมื่อกี้มายังหนักเลย
อืม
อันนี้ไม่ค่อยหนักขี่มาเมื่อกี้ยังหนัก ครับ
กินเลยแท้
เอา
แกะแกะ
อ้าวทำไมก็คุณจะกินข้าว
อ๋อเขาให้เอาอันนั้น
ส้มตำแกะส้มตำ
มามามาผู้บ่ได้เฮ็ดงานนะเอานั่งพี่
หืม
บ่ได้เฮ็ดงานนั่งนั่งกิน
ยังหนักเลยขี่มาเมื่อกี้เลย
งามงาม
แค่หนึ่งแค่สองแค่สาม
นี่อะไรเนี่ย กินข้าวเขาด้วยได้ทำงานไหมเนี่ย
ท่านต้องลงก่อน
ฮะ
งี้เนี่ยกีเตอร์มอยมันกลอนแต่ฟรึแมง นุ่มมาคิด
ไปกัน ถวย
ก็เลยตีไปซ้ำๆเอาแต่บ้านเงี้ยเงี้ย
อันนั้นถวยน้อย
เอ็งกลัวลอยสิ
เทียนนู่น
เขียน
ตะเกียนตะเกียนตะเกียน
เย่นู่นกระทาตะเคียน
จริงวะคุณออกยัง
มีไหมไม่มีหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
โยมเลิงนะ
หมดแล้วไอ้คุณใช้บ้านหมดแล้ว ก็ได้จานเขาได้ผัก
นี่
เฮะหลักใจ
มามามากินข้าวครับพี่น้อง แซ่บแซ่บ
ตะเกตะเกนก็เตอร์กี้พอๆเนี่ย
เดี๋ยวว่าเพิ่งเด้อ แต่เพิ่งเอาไว้ดีอยู่หรอก
ตีอ่ะ
อือส้มตำไหม
อะไรเนี่ยกดจีนใจเงี้ยน้ำนี่ช่วยจีนนู่นเลย
จองเด้อหน่วยนี่จอง
มือ
มอสตาคาเปรซื่อ
เนาะ
ก็เท่าแก่สิฮะ
โอ้
ตำนี่ตำนี่
เท่าแก่สิ
นุ่งไง
โอ้ยเต้นเต้นเต้น
กลางไงเอ่ยถืออัพเนาะ
เออเท่าแก่ที่จะเธอใดอ่ะจีไอ้ก็จะจี
ทนายจะเลยบอก
มีจานอยู่นั่น
ครึ่งวันแล้วจานชาย
จีอะไรจะเจงเนี่ย
ยังขุดต่ออยู่นู่นเลย
จักเป็นจานเป็นขันเป็นอะไรกัน
เดี๋ยวกินข้าวก่อนแล้วกันนะครับ
อืมเป็นได้หมด
มาทีดีได้ดี
มันเป็นเถอะตอนนี้
อะไรก็เป็นไปเถอะ
ช่วงนี้เป็นไงบ้างพี่
นะ
ช่วงนี้เป็นไงบ้าง
อิ่มอิ่มอิ่ม
อิ่ม
ครับ
กินแต่ต้มมาม่าครับ
อย่าอย่ามาม่าอย่าดูเออ
ต้มมาม่ายำมาม่าซุปมาม่า
สนใจเลย
อ่ะ
อันนู้นไม่ซ่อนป่ะ
อันนี้ของแมงมุม
ซ่อน
นี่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 
นี่ไงช้อนพี่ เอา
นี่
ข้าวไหม
พี่ตินอันนี้
เอาหาแล้วคนเลย
แต่ตอนเย็นน่ะต้องเอาข้าวสารมาเด้ออย่าลืมนะ
ซ่อนเหรอจำปุ
เอาข้าวเปลือกได้ไหม
จำไป
ได้
เดี๋ยวหุงให้กินข้าวเปลือก
ฮะ
ได้
แค่นี้คือเสือเปื่อนเป็นโบเมียน
ได้ เอ้าสวัสดีครับ อ่าผมชาติเจริญทรัพย์ครับ
ครับหาจานเลยครับ
โอ้กับข้าวเยอะแยะเลย
เจชาเขาไม่ตัวดำอย่างนี้เนี่ย
อยู่นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
เอฟ ซี มาหาครับ
ไงเมื่อวานไปอะไรเมืองพลเบอร์อะไร
ในเมืองพลครับนี่ เอฟ ซี นะครับเนี่ยธรรมดาเนี่ย
ครับ
เอฟ ซี อาจารย์ชาย
ป๋าไปไหนครับเนี่ย
ป้าป้าแต่กี้จี้ลัง
มามือ มามือพี่
โอ้มือจาน
ป้าบอกมาให้กำลังใจอาจารย์ชาย
หน้าจอนมันโบเนี่ย
โมโมไม่หาไม่เน่
ไว้จะเจียนหน้าโครนตรอ้นโยรไทยปาดโครน
โอ้ยก็ถ้า คือกู
แสดงว่าสมุดการ
เงือบเฮ้ยตัวเรียงวิ่งให้อัน
พ่อผมยังเป็น เอฟ ซี อาจารย์ชายเลย
นี่
ดูทุกวันเลยพ่อผมอ่ะ อู้ กุยมือตัวเอง อาจารย์ชาย
พ่อของเสียตินรูปหล่อดิ
ครับ
เห็นอยู่ใน YouTube
โอ้ซอสปุ๊บ
อืม
เป็นกระยะสนามสเบิ่มอย่าง
โอ
จะบอกสุดจะเล่มเลย
้ แบบน่าหรอ
บ่มเจริญหน่อยดิ มากี่คันในรถวันนี้
สี่คันครับ
พอไหมนะ
พอดี
มันดันมัน
แค่นี้ก็ที่เทดันไม่ทันแล้ว
ดันไม่ทันครับ
นี่
แมคโครโกยยังไม่ทันเลย
เอ็ดพี่เชื่อมาตายแล้วเว้ย
โอ้ตกแรงขนาดนั้นเลยนะ ตกจนเปียกเลยนะ
เด็กเด็กของเคย
โอ้ เอานายเอาไงดีครับเอานายจะเอาไงดีเอาไงดี
วิ่งได้
โอ้วิ่งได้บอดูเด็กน้อยลื่นอย่างนั้นนะ
รถไถดันหน้าก็ออกแล้วเลยนะ
นี่นะ
นั่น
นี่เนี่ยอาจารย์ชายมันยุนตรงนี้แหละ เนาะ เทนี่ด้วยเทนู่นด้วย มันจะได้ทัน
จ้าตะเต้เฮ้ยเลิกมูดู
ฮะ
จ้าตะเต้เฮ้ย ห้าสิบเท่ากันหนู ร้านซูโน่โน
อืม
มันเต็มหมดแล้ว
บอ
ให้ใส่ลิกแบ้จ้ะ เลิกโฟนมู เรา
เด็ดออกแล้วเด็ดออกแล้ว โอ้ดูเล่นสบายเลยเนี่ย นี่จานโอ้ไปกับเขาเม ไป โอ้
หัวหัวมุตู ถึงสมัยเด็กๆครับ
โอ้
สมัยอาจารย์โอ
น่าจะร้อยทำไงจะดึงจะลบได้นี่ ทำไมมันป่องตรงนั้นน่ะ
เย้ปองตราดิเฮ้ย
นู่นน่ะ
ถ้าทำไม่ได้
ไอ้สปองเนี่ยเนี่ยเธอกี่
ถ้าถ้าถ้า ทำไม่ได้ก็ทำอยู่นี่เลย ทำไปเรื่อยๆทำจนกว่าจะได้
อันนี้กินมันมาช่วยเลยป่ะ ฮะ นะ
ฮะ
ฝั่งนี้กินมันมาช่วยเลยใช่ไหม
ดี ก็ เอ็กเอ็กเอ็กเดิมโนสู้จานชูอ่ะไปมา
ตากลับแล้วบ่ นี่
พี่ไปไหนด้วยเดี๋ยว เอฟ ซี เขามา
เอฟ ซีมาจากไหน
ที่เพชรรัตน์
บ่
จานชูไอจานชูไม่ผมขอแล้วผมขอว่า
เตียงจูเตียงปัก
มานี่บ่
ดึงให้ไหม
แกจะมานี่บ่
มีพวกก็เลยบอกว่า ขอขอแสดงฝีมือหน่อย
โอ
เออที่เอฟ
้
ซีด่าราว่านะเขาเลย
อ๋อ
ขอขอแสดงฝีมือหน่อย
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ผมพูดตั้งแต่วันแรกเลยเลย
เอ็งเอ็งใหญ่กิ๊กที่อันตีได้
เดี๋ยวราชนีแต่จี้ละตู่
ฮะ เอ็งใหญ่กิ๊กที่อันตีไปหน่อย
นี่เซยโย
ราชนีแต่จี้จานชายเหรอ
ครับ ไหน เอา โน โน โอ้
โอ้รถไถลากให้เขา ลากให้หน่อยไหม รถไถลากให้หน่อย
เรจะได้ตรงมือดูจอดนะ
จะเหยียบเบรกหรือเปล่า
ไม่รู้เลยเห็นมันเปิดรถขวางไปเลย
โอ้ ฮะ
ลื่นครับ
เลื่อนแล้ว โอ้ เดี๋ยวเอารถไถลากให้ครับ อ๋อแสดงว่าเบรกตรงนั้น เบรกปุ๊บมันไปเลยใช่ไหม
มามันไหลมาเลยครับ
มันลื่นเจ็บจะเบรก
อืม
มาเลยพอเด็กน้อยมันขี่จักรยาน
มาเลย
โอ้เด็กน้อยขี่จักรยาน ฝนก็ฝน
เบาอ่ะเลย
หวาย
ครับตีผมไม่ค่อย
อันตรายอันตราย
ไหล
มันสไลด์ครับเด็กน้อย
ไม่ เด็กเด็กน้อยขี่จักรยานมาไง
ลมเด็กน้อย
โอเคก็เลยแบบอ้อมเล็กน้อย
ลองลองลองดันดูไหม หลายหลายคนอ่ะมันเป็นนู่น
น่าจะโอ้
นี่ ดันขึ้นอยู่บ่
มันจะขึ้นไหม
แต่ต้องคืนล้อไปนู่น
ขึ้นล้อไปให้มันขึ้นนู่นข้างหน้า
ไปไปเรื่อยๆเลยครับ
เราอย่าอย่าหักอย่าเพิ่งหัก
ตรงโตปูนพูดไปขึ้นมองแห้ง
เออ
ยกเลยเนี่ย
มีที่ขึ้นไหม
ตรงนี้แหละ
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆก่อนพี่เอามาร่องนี้เลยข้างๆเลย
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเบาๆเด้อ
แล่นแล่นไปก่อนเลยเดี๋ยวช่างกินเขากำลังเฮ็ดอยู่
ไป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 
ค่อยๆค่อย
หักเลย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 
ๆไปไปไปข้างหน้าไปข้างหน้าอีก
หักโลหน้าดีกว่ามั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อดันดันดันข้างหลังเนี่ย ไปอีกหน่อยนึงยาง
เออไม่หลุมอีกว่ะ
มันลองลองมัน
ไปถอยถอยเดี๋ยวบ่
ไปไป
ไปเลยไปเลยไปนาเลย
ไปไปคุณ
น้ำยิ่งจะลึกเลยมันชันกว่าเดิม
ไปไปค่อย
เออนู่นมันมันมันอันนั้นแล้ว
เบาๆเด้อ
หักเลยหักเลย หักเลย
อันตรายครับ
ขึ้นล้อก่อนเอาไม้มาหนุนล้อหน้า
โอ้
ถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อนเดี๋ยวเอาไม้มาหนุน ไม้หนุนล้อหน้า หนุนตรงร่องเนี่ย
เนี่ยมันจะขึ้นเลยได้ตัวนั้นน่ะนั่นน่ะ ตัวข้างหน้าน่ะ
เดี๋ยวตรงนี้ต่ำๆนี่
เออมันต่ำเลยเดี๋ยวนะ
มันตามเดี๋ยวมันยื่นไง
โอ้มันไหล ขาดทุนแล้ว
อันนี้นี่
เออค่อยๆอันนี้ค่อยๆบัดนี้ ค่อยๆ
เบาเด้อจะบุบบ่นี่
เล็กออกแรงหน่อยเล็ก
หักล้อไปหักล้อไป
หักเลยหักเลยหักเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวถอยมาถอยมา ถอยมา ร้องไหมร้องไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมาปีนลูกยางมันลื่นเลย ไม่ไม่ ผมไม่อยากเอามือลอง
โอ้ลื่นคักเลยได้ไปนี่ อย่างลื่นเลยอ่ะ
ไม่อยากเอามือลอง
เอา เอาเลยแก้ว
ไปไปเบาๆครับเบา
ตามเอาเลยอีกก้อนหนึงครับ
ไอ้ขอโทษฝนมันตกอะทำไมถึงลื่นครับ เอายายมาฟรีตอนนี้เหรอรอบนึง
ๆครับผม
ฟรีป่ะ
กูอันตรายนะ
โอ้ดีแล้วแกไม่ต้องเสียตังค์
อันตรายนะเนี่ย
ถ้าฟรีแกไม่ต้องเสียตังค์
นี่ไปคุยกับพี่ไหม
โอ้ ทีมงานก็หิวข้าวแล้ว
กับข้าวยังไม่เสร็จ อุบิเหตุวันนี้อุบิเหตุ
โอ้
ครับกับข้าวเจ้าประจำไม่ได้ทำหาหมอ
อืม
อุบิเหตุครับวันนี้ก็เลยสั่งเจ้าใหม่รอแป๊บนึง
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม
ครับผมครับครับ สวัสดีครับนิ่มล้อเหล็กนะ